กลายเป็นดราม่าร้อนแรงในแวดวงการเมืองและการศึกษาอีกครั้ง ภายหลังเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ โดยหนึ่งในรัฐมนตรีหน้าใหม่ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ก็คือดอกเตอร์หญิง ลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์ ที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่เพียงไม่นานหลังมีการแต่งตั้งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียล โดยเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังคำไทยได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพหน้าจอจากบัญชี X ของดอกเตอร์หญิงที่เผยให้เห็นการใช้คำภาษาไทยผิดหลายจุด โดยเฉพาะคำว่าคะกับค่ะที่สะกดผิดจนเพจดังถึงกับเขียนว่างานแรก